ก็ good night ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เอ้ย ไม่ใช่ มาเรียกว่าแนะนำแนวทางการเล่นดีกว่า ตัวละครที่มีชื่อว่า Enzo นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็คือ rune นะครับ ก็ใช้เป็น rune roaming ปกติเลยก็คือจะใช้ Golden Body 10 เม็ด Protect 10 เม็ด แล้วก็ Prowess 10 เม็ดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือในเรื่องของไอเทมนะครับ ก็ตอนเริ่มเกมมานะครับ ตอนเลเวล1ออกจากฐานมาก็ออกเป็น Element Gem นะครับ แล้วก็มาขึ้นเป็นรองเท้าครับ เป็นเกรดเกฟที่ต้องออกเป็นรองเท้ากัน CC เพราะว่า Enzo ต้องเป็นตัวละครที่ต้องไม่โดน CC ถึงจะเล่นได้ครับ ออกมาเลย แล้วก็มาขึ้นเป็นของ roam ผมแนะนำเป็นของ roam แบบแทงก็ออกเป็นเปิด map ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ล้างสถานะ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็น2อันนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็คือจะออกมาเป็นเฮลกาเอดหรือขวาน slow เอาไว้แบบ combo กับ passive ก็คือเวลาตีสุดระยะปุ๊บมันจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็เฮลกาเอดเมื่อตีปุ๊บมันจะ slow 25% และเพิ่มความเร็วให้ตัวเอง 10% ก็เอามา combo กันนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 4 เราต้องดูเกมว่าป่าเขาเป็นตัวเวทหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวเวทก็ออก Maiden of Toil เลย แต่ถ้าไม่ใช่ตัวเวทผมแนะนำเป็น Night Plate เอาไว้ลดความเร็วโจมตี ก็เอาไว้ combo ได้ก็คือเอาไว้ไล่ตีนั่นแหละ แล้วก็มาออกเป็น Maiden of Toil แล้วก็กลับมาขึ้นเป็นชิ้นนี้ เราสามารถเลือกได้ 2 อย่างก็คือ The Aegis ก็คือจะลดความเร็วของคนที่ตีไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล แล้วก็ Shield of Loss ก็คือจะลดความเร็วโจมตีของศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเรา แล้วก็มาออกเป็น Mask of Pain ก็คือเกราะสะท้อน แต่ถ้าเราติ่มแล้วก็ออกเป็นเกราะเกิดได้นะครับ มันก็จะได้ damage มานิดนึง แล้วก็ได้เกิดไว เอ้ย เกิดใหม่ ก็ไอเทมก็จะใช้เซตนี้นะครับ ต่อไปพลังแฝง พลังแฝงจะใช้เป็นเซตนี้นะครับ Desperate Duel แล้วก็ช่องกลางก็เป็น Daily Call แล้วก็ Develer นะครับ แล้วก็ข้างล่างสีฟ้าจะเป็น Recovery Cut หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็น Mark of Force ก็ได้ครับ แต่ผมถนัดเป็น Recover แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็น Gunslinger เลยครับ เอาไว้เร่ง damage ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ ก็ตอนแรกก็ออกมาเป็น Element Gem นะครับ หรือ เม็ด support เขาเรียกอะไรของ sup นี่แล้วก็ออกมาเป็น ออกอะไรล่ะ อัพ skill 2มาก่อน แล้วก็วิ่งมาโซนที่พุ่ม L ซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่ตอนนี้เราเล่นเป็น Enzo Roaming แล้วก็มาขวาดีกว่า เพราะว่าเผื่อจะได้ช่วย carry แล้วก็ตอนนี้ผมจะไปช่วย carry นะครับ เพราะว่า carry เราเป็นมหาเทพยอนนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบ carry ขาตายไง มันแบบหนีไม่ค่อยได้ ถ้าไม่มี flicker หรือ sprint อันนี้เขาห้าวเขาอยากได้ยอนเราจัด แล้วก็ เกี่ยวแล้วก็เหวี่ยงมาให้เพื่อนเรากิน แล้วก็ Enzo เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบมันปวดนะครับ แบบเราสามารถแบบโดนอะไรวะ ดักพุ่มได้นะ แบบดักเกี่ยวเขาอะเหมือนอารมณ์แบบแก๊กอะแต่ว่าเราเป็นแก๊กเวอร์ชันอัปเกรด นี่ Enzo เป็นฮีโร่ที่โซนกลางกับโซนเลน carry ได้เก่งมาก ก็คือนี่เราวิ่งไล่เกี่ยว นี่ combo ที่ผมสอนมานะครับ ก็คือ ปา skill 2แล้วก็ ถ้าปา skill 2โดนเราก็กด skill 1แล้วก็สมมุติเขาปา อะไรวะ สมมุติเขาพุ่งออกไปเขาก็ยังจะกลับมาได้นะครับ ลิ้นมันจะพันๆหน่อย อันนี้เรามาเวทซิลแต่เวทไม่สำเร็จ อันนี้เราอยากจะสวน ก็เลยไปสวน นี่เราเหวี่ยงไว้เพื่อนเรากินแล้วเราก็วิ่งไล่ฟาดเรื่อยๆ แค่นี้แหละ Enzo อันนี้เพื่อนเราตายนะ ถ้าเพื่อนเราตายเราก็วิ่งหนีไปเลย เราเป็น Enzo roaming เราทำอะไรคนเดียวไม่ได้แล้ว ก็ Enzo roaming นะครับ ต้องกดกับเพื่อนหรือถ้ามั่นใจจริงๆก็แบบ พยายามเล่นกับเพื่อนนะครับ อันนี้ผมก็มาเล่นโหมดธรรมดานะครับ ลง rank ไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนด่า ก็ Enzo ผมจะบอกข้อดีก่อน ก็คือข้อดีของ Enzo ก็คือเป็นตัวที่ป่วน แล้วก็คุมกลางกับคุมเลน carry ได้ดีมาก อารมณ์เหมือนมีแก๊กแบบคอยเหวี่ยงโซ่ดึงตลอดเวลา เขาก็จะไม่กล้าเล่นใช่ไหม แต่ข้อเสียของ Enzo เลยก็คือ มันแท้งเหมือนแท้งธรรมชาติปกติไม่ได้ สมมุติเรา train อะไรอย่างเงี้ยมา ก็สามารถแท้งได้ดีกว่า Enzo ใช่ไหม แล้วก็ข้อเสียข้อก็คือมันเป็น assassin แต่ว่าเราออกของแท้งเราก็เลย damage มันจะเบากว่า Enzo ปกติ ก็คือจบเกม damage เราจะไม่ถึง 15% หรอก มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-10% อะไรอย่างงี้ มันจะไม่เกินนี้ แต่ข้อดีเลยก็คือเราป่วนมาก เราหวดไหมเพื่อนไล่กินได้ easy มาก นี่หน้าที่ Enzo ไล่คุม map ไปครับ วิ่งเปิด map ให้เพื่อนวิ่งทำจังหวะไป อันนี้ช็อตนี้เพื่อนเรามันจะเอามีหน้านะครับ ไม่รู้คิดไงเหมือนกัน แล้วผมก็เอากับเขาด้วย แล้ววำล่างก็แตกไป ไม่รู้คิดยังไงมาเอามีหน้า ก็ไอตัวใหม่วิธีแก้ทางง่ายๆก็คือออก ล้างอะครับออกกันซีซี นั่นแหละอันนี้ผมออกเมื่อกี้ เวลามันอดีมามันก็จะไม่ลอยถ้าเรากดล้างทัน อันนี้ล่างเราโดน ผมเลือดน้อยนะแต่ผมอยากไปช่วย อันนี้ผมเกี่ยวโดนซิลผมปั่นมาเลย อันนี้ถ้าเรา Devil Awakening ติดเมื่อกี้เราก็สามารถรอดได้นะเพราะ skill ulti เรามาพอดี แต่เมื่อกี้มันไม่ทันซิลมันตบเราได้พอดี ก็ตายไปไม่เป็นไร ก็วันนี้เราก็มากับ skin ใหม่ด้วยนะลืมบอก skin ฟรี skin ใหม่ มันไม่ใหม่หรอกมันมานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งได้ไง คนหนึ่งเข้าไปป่ากันผมเอามา roam ผมจะทำ roam แปลก the series ดีไหม คิดว่าไงคิดว่าไงคอมเมนต์ อันนี้ mage เขาโดดเข้าป้อมเราทำไมไม่รู้ เหมือนเขาจะหลอน เอาละครับจังหวะนี้ หวดเข้าไปไหลแล้วไหลแล้ว หรือซิวันดีใส่เพื่อนเราหวดหวดฟาดมาฟาดมาเอาฟาดไม่ได้ ดึงมาก็ได้หวดหวดหวดดิไหลไหลไหล หวดดิว จะตายหรือไม่จะตายหรือไม่หวดหวดหวดดิวหวด ก็ขอเตือนนะครับก็ถ้าจะเล่นจริงๆก็ต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ หรือถ้ามั่นใจในฝีมือมากๆก็ พยายามอยู่กับเพื่อนนะครับ เพราะตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้ถ้าเล่นคนเดียว ย้ำว่า Enzo roam นะครับไม่ใช่ Enzo ป่า อันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นรองเท้ากันซีซีนะ เรารู้สึกว่าเราลืมว่าป่าเป็นซิลอันนี้เราเกี่ยวเอรันดอร์ได้ แต่เราเหวี่ยงไปทางที่เพื่อนเขาเยอะอันนี้ผมผิด อันนี้เราก็เราโดนขี่คอเราก็รอให้มันลงก่อนเราค่อยกระโดดข้าม ก็อีกอย่างนะครับ Enzo ถ้าจะเล่นคุณต้องเกี่ยวให้โดนอย่าเกี่ยวว่าวแบบผมนะครับ ถ้าเกี่ยวว่าวมันจะลดความเก่งของ Enzo ไปเยอะมากเพราะความเก่งของ Enzo ก็คือ ใช้โซ่เกี่ยวเนี่ยครับ อันนี้ก็มาเวทเลสนะเวทเลสเขาเกิด ถ้า Enzo ได้เลสนี่ก็คือจะโหดมากก็คือจะไล่หวด slow ไล่หวด slow ไปเรื่อยๆนี่โมเลนเขาให้เรานะเขาใจดี เหมือนทีมเราจะเอามีหน้ากันอีกแล้ว ทีมเราชอบเอาอะไรถึกๆอันนี้ที่เห็นผมออกดาบ2อันไม่ใช่อะไรผมออกผิด ก็เซต item ก็พอออกรองเท้าเสร็จก็ออกเคียวกะเอ็นเลย เอาไว้แบบไล่หวดให้ไล่ slow อะไรอย่างนี้ อันนี้ทีมเขามาแล้ว แล้วก็กดล้างเขาก็ยกเราไม่ได้ easy ครับตัวใหม่
Greater art than the creation
มันไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้น ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำตัวอะไรนะครับหรือเอาตัวอะไรมาโรมมิ่งก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับ ไม่เป็นไรผมไม่ถือ
Believers of the light shall be saved.
อันนี้เหมือนซิลเขาจะมาเวทแล้วก็วิ่งไล่หาซิลแต่หาซิลก็ไม่เจอ อยู่ไหนไม่รู้ อันนี้เราก็บอกเพื่อนเอากลางเอากลาง เดี๋ยวเราไปเกี่ยวคีปซะแล้ว อันนี้เราเกี่ยวโดนนะแต่เพื่อนเราไม่มาเอ้ยมา แต่ไม่ได้ ตรงนี้ผมโดนสตันเอง แบบวิ่งหนีวิ่งหนีแต่ตอนนี้ฟอรินเขาลำสวยนะก็เลยต่อได้ นี่พอไหลมันก็จะประมาณนี้ มันก็จะแบบไล่หวดไล่หวดเรื่อยๆไอ้นี่ผมพลาดเองนะครับผมน่าจะยืนดักที่ผีเสื้อก็จบเลยอันนี้ผมวิ่งไล่ตามเขา ก็ไม่เป็นไร โรมมิ่งไล่กับ carry เขาก็คุ้มอยู่ เกิดใหม่แล้วก็วิ่งกด skill 2มาเลย มันจะวิ่งเร็วขึ้น ตอนนี้ผมก็ score kill 5ตาย2 assist 11ก็ถือว่ายังดีอยู่ อันนี้เกี่ยวว่าว ผมเป็นคนที่เกี่ยวอะไรไม่โดนเลยนะแบบเล่นแก๊กก็ดึงไม่โดนฟอร์เรนก็ปาดอกไม้ไม่โดน Enzo ก็ดึงไม่โดน อะไรไม่รู้ แต่ผมชอบเล่นตัวแบบนี้ ไอ้นี่ผมโยนเอง แต่ก็ได้เอรันดอร์อยู่ มาผมเกิดแล้วเมื่อกี้ผมเป็นลม ก็ตอนนี้เราก็ได้เฮลกาเอทแล้วนะ เราก็จะหวด slow ได้ นี่ดูหวดคลิป มันจะมีเอฟเฟกต์ slow อันนี้เพื่อนเราจะเอามังกรแต่เรามาเคลียร์ creep ดีกว่า creep มันใกล้จะชนแล้วนี่ เคียวกาเอทก็จะหวดและ slow ก็บางคนที่เขาเล่นเขาก็จะออกเป็นแบบพวกเคียวกาเอทด้วยแล้วก็ออกฟอร์เข็มมา slow ด้วยนะ แต่ผมออกอันเดียวก็พอแล้วผมว่ามัน slow พอแล้ว อันนี้ผมโดนจับขาแต่เขาเอาผมไม่ได้หรอก ผมหวดแล้ว slow มาก เรามีโมลินด้วย อันนี้เราก็ หวดไปไล่หวดไล่หวด อันนี้เราหวดต่อได้เขาจะหนีใช่ไหมเราก็วิ่งไปหวดปุ๊บเขา slow แล้วเขาหนีไม่ได้ นี่ ความเก่งของมัน ก็ตอนนี้ก็ ใกล้จะ late แล้วนะ ทีมเราเป็นทีม late ด้วย carry ก็เป็นยอนกับโมลิน late game นี่ยิงหน้าแหกทุกคนน่ะ อันนี้ก็หวดป้อมกลางไป ได้ป้อมกลาง easy
Of the light shall be saved.
อันนี้เพื่อนเราโดนดึงเราก็เลยเข้าไป อันนี้เพื่อนเรา ulti ไม่โดนนะเขา skill เบากันหมดเลย เราก็ได้แค่นี้ครับ แล้วก็ถ้าเล่นดีๆมันก็สามารถจุกได้นะเหมือนเราโดนไล่อยู่แล้วก็จุกอะไรเงี้ยจุกแบบเนี้ย เนี่ยจุกหลบไปมาจุกหลบไปมา เพราะ ulti มันสามารถกัน CC ได้แล้วก็ถ้าพุ่งผ่านตอนพุ่งอยู่อ่ะมันจะลด damage จำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ นั่นแหละก็เราลองฝึกจุกกันดีๆแบบพุ่งไปพุ่งมาเขาก็เวียนหัวไงไล่เราไม่ทัน อันนี้ฟ้าเขาเกิดแล้วก็มาตัดตั้งไหนก็ได้ ก็สกอร์ตอนนี้ก็ค่า6ตาย3 assist 16เอ้ย19ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดี เพราะว่าแจกไป3ตัวนี้โยนเกมทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรหรอก ก็ Enzo ถ้าดีแบบสุดระยะที่มันตีได้อย่างเงี้ยแบบตีขอบๆอ่ะมันจะดีแรงขึ้นนะเผื่อใครยังไม่รู้
Than the creation.
แล้วก็มันตี2เป้าหมายได้ก็คือแบบ ยืนอยู่ปุ๊บสมมติเหมือนเมื่อกี้ creep ซ้อนกัน2ตัวแล้วก็ตีพร้อมกัน2ตัวได้ มันก็น่าจะรู้แล้วแหละ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร mechanic อีกอย่างของ skill 2 Enzo ก็คือ เหมือนแก๊กใช่ไหมมันจะดึงแบบดึงตัวหน้าแต่ของ Enzo ก็คือมันจะเกี่ยวไปข้างหลังก่อน เหมือนมันจะรวบจากข้างหลังมาแล้วก็มาข้างหน้ามันก็เลยจับตัวหลังได้ก่อน ก็คือมันดีสำหรับลง carry ไงสมมติ carry อยู่ข้างหลังแทงใช่ไหม อันนี้เราโยน ก็พูดต่อนะก็เหมือนเวลา carry อยู่ข้างหลังแทงปุ๊บเราก็ เหมือนเราเป็นแก๊กเราก็จะดึงแบบดึงแทงมาใช่ไหมเขาหลบหลังแทงแต่ถ้าเป็น Enzo เราก็ดึงฟิวไปข้างหลังมาแล้วก็เกี่ยวมาได้เลย เราก็แบบหวดให้เพื่อนกินต่อก็อะไรก็ว่าไป นี่มันเป็นอะไรเนี่ยลิ้นมันพันๆพูดไม่รู้เรื่องเลย ก็อยากแก้เหมือนกันพูดไม่รู้เรื่อง ทำไมพูดรู้เรื่องก่อน ก็ชนะไปนะครับตอนนี้ MVP เป็นโมลินใช่ลืมตัวละคร ก็เดี๋ยวผมเปิดของให้ดู นี่ แล้วก็ damage เนี่ยที่ผมบอกไป damage 11.9% มันไม่ถึง 15% อ่ะ